มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับประเด็นร้อนของวันนี้นะฮะซึ่งเป็นวันที่1กรกฎาคมวันพุธที่1กรกฎาคม2563ครับ วันนี้ขอเริ่มต้นจากข่าวร้ายนะครับข่าวร้าย ของสกสคครับ เป็นข่าวร้ายจริงๆถ้าเผื่อเรารับราชการนะครับแล้วจู่ๆวันรุ่งขึ้นมีคนประกาศว่า ยกเลิก ตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วครับกับสกสคครับ โดย พนักงานเองรับแจ้งตอนเช้าบอกว่า มีการยกเลิกการจ้างงานของพนักงานสกสคครับเนื่องจากว่าสกสคเจอปัญหาเรื่องราวของการขาดทุนอย่างต่อเนื่องมายาวนานครับจำเป็นต้องยกเลิกการจ้างงานนะครับการจ้างงาน ของพนักงาน700กว่าคนครับ นี่ก็เป็นข่าวร้ายเลยนะครับสร้างภาวะช็อกให้แก่ทางด้านพนักงานครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์มีการรายงานบอกว่าช็อกครับพนักงาน องค์การค้านะครับถูกเลิกจ้างเกือบพันรายมีผล1สิงหาคมนี้ครับนะฮะ องค์การค้านะครับผอ.องค์การค้าสกสคลงนามคำสั่งเลิกจ้างพนักงานแบบฟ้าผ่าเกือบพันรายครับ อ้างขาดทุนต่อเนื่องกว่า15ปีเตรียมให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายมีผล1สิงหาคมนี้พนักงานตกใจครับหลั่งน้ำตาบางรายช็อกถึงขั้นเป็นลมครับ เป็นการรายงานไปเมื่อวานนี้ครับ มีรายงานว่าที่สำนักงานองค์การค้าคุรุสภาลาดพร้าวครับพนักงานเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นตั้งแต่เช้าครับ เมื่อทางด้านผอ.สกสคมีการแจ้งปลดเจ้าหน้าที่เกือบ 1,000 คนโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าครับ และก็บรรยากาศพนักงานหลายรายตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับหลั่งน้ำตาบางรายถึงกับเป็นลมครับบางก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันปลอบโยนซึ่งกันและกันครับ ทางด้านผู้สื่อข่าว Manager ออนไลน์ก็รายงานว่าพนักงานรายหนึ่งที่ถูกเลิกจ้างบอกว่าตนเองรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะต้องตกงานครับ นอกจากนี้ตนกับพนักงาน ประมาณ700คนครับยังไม่ได้รับเงินเดือนของเดือนมิถุนายน ด้วย ก็คือปกติแล้วเขาต้องจ่ายประมาณวันที่23ถึงวันที่25มิถุนายนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเดือนครับ พอเป็นอย่างนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์ก็ไปสอบถามกับทางด้านนายดิศกุลเกษมสวัสดิ์ครับคนนี้ก็เป็นเลขาธิการกศน.ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสคได้ลงนามคำสั่งขององค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและก็สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าสกสค ซึ่งเดิมทีเราก็รู้จักในนามของครุสภานะครับ สั่งเลิกจ้างพนักงานเจ้าที่องค์การค้าของสกสคโดยระบุเหตุผลว่านะครับ ทางด้านองค์การค้าสกสคประสบปัญหาการขาดทุนมายาวนานกว่า15ปี แพ้เป็นนิดเดียวกับ16ปีแห่งความหลังของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ16ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขม คืนอันนี้เพียงแค่15ปีครับ ขาดทุน จำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงานครับแล้วก็ทางด้านเจ้าที่รวมแล้วนะครับ961คนครับ แต่ว่าจะให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนดครับโดยมีผลตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปก็คือยังมีเวลาทำใจอยู่ อีก1เดือนก็คือเดือนกรกฎาคมครับมีเวลาทำใจอยู่ และก็แน่นอนนะครับเป็นอย่างนี้ คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องช็อกละครับช็อกซีนีม่าละครับโดยไม่ต้องดูหนังผีแต่ประการใดครับเกิดอาการช็อกละครับนะฮะ นี่ฮะภาวะบางคนนี่ถึงกับว่าเป็นลมเป็นแล้งไปครับ และก็มีคำประกาศนะฮะเป็นคำประกาศของทางด้านสกสคนะฮะเดี๋ยวเราดูคำประกาศนิดหนึ่งครับ ส่วนภาพช็อกนะฮะนี่ฮะ คนนี้ถึงกับเป็นลมเลยนะครับ เป็นลมเลย ตื่นเช้ามาแทนที่จะมีความสุขนะฮะมาเจอข่าวร้ายลมจับครับ บอกว่าเรื่องเลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสคด้วยองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและก็สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางด้านการศึกษาในวงเล็บปิดองค์การค้าของสกสคเป็นองค์กร จัดหาผลประโยชน์ให้แก่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและก็บุคลากรทางด้านการศึกษามีหน้าที่บริการส่งเสริมอำนวยความสะดวกในการจัดระบบการศึกษาของชาติในด้านการสิ่งพิมพ์หนังสือเรียนเอกสารทางการศึกษาผลิตอุปกรณ์การศึกษาบริการธุรกิจทางการศึกษาตามที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามอบหมาย ประสบภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลามากกว่า 15 ปี องค์การค้าของสกสคจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างพนักงานเจ้าที่เพื่อปรับปรุงอัตรากำลังและก็ผลประโยชน์ ตอบแทนขององค์การค้าของสกสคให้สอดคล้องกับภารกิจครับ อาศัยอำนาจตามมาตราในข้อ 16 วงเล็บ 5 แห่งข้อบังคับคณะกรรมการสกสคว่าด้วยการบริหารองค์การค้าของสกสคพ.ศ. 2554 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2556 ประกอบกับมีมติของคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางด้านการศึกษาคราวประชุมครั้งที่ 5/2563 นะครับ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2563 จึงให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าที่จำนวนนะครับ 961 รายครับโดยให้สิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนดรายชื่อแนบท้ายตามคำสั่งนี้ครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2563 สั่งณวันที่ 29 มิถุนายน 2563 นายดิศกุลเกษมสวัสดิ์เลขาธิการกศน.ปฏิบัติหน้าที่ผู้ในการองค์การค้าของสกสคครับ นี่คือรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อเราก็คงจะต้องช็อกแหละครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวเนื่องกับ รายรับรายจ่ายนะฮะค่อนข้างจะเยอะครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานเพียงแค่นั้นครับแต่ว่าขณะเดียวกันทีนี้ครับ ขณะเดียวกันทางด้านข่าวสดครับ ข่าวสดเองก็ได้มีการนำเสนอนะครับ มีการนำเสนอเพิ่มเติมบอกว่าเปิดใจพนักงานสกสคช็อกถูกเลิกจ้างชี้เงินเดือนก็ค้างหนี้ค้ำประกันนัวครับ นัวนี่ไม่ใช่ว่าแซบนัวนะครับนัว ก็คือมันนัวเนียไปหมดเลยครับ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 30 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ครับองค์การค้าของสกสคศึกษาพันธ์พาณิชย์โรงพิมพ์ครุสภาลาดพร้าวครับถนนลาดพร้าวแขวงสะพาน2เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครนางกัลยาหรือว่าคุณแก้วฤทธิเดชอายุ 50 ปี กล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้ข่าวมาว่า คุณนพร จะมีการปิดกิจการของสถานที่ดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งทางพนักงานทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมเก็บเข้าหม้อแหกแต่กระโปของส่วนตัวกันทุกคน ก็เตรียมใจแล้วล่ะพูดตามตรงนะฮะ ขอโทษทีครับผมมีปัญหาเรื่องราวของ อันนี้อีกครับผม แหมจริงๆเลยนะฮะ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยพบเอกสารปิดประกาศบอกเลิกจ้างพนักงานตามที่คุณนพพรกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ พนักงานทุกคนเกิดอาการตกใจบางรายถึงกับขั้นช็อกเลยคุณนพพรหมดสติ ซึ่งขณะนี้ทางสภาพแรงงานก็ได้ส่งหนังสือยื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งไปหาแนวทางในการช่วยเหลือว่าจะทำได้อย่างไรบ้าง ทางนี้สหภาพจะเรียกสมาชิกทั้งหมดเข้าร่วมประชุมเพื่อหาข้อสรุปแนวทางของการช่วยเหลือในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ที่วัดสามัคคีธรรมย่านลาดพร้าวเวลา 9 นาฬิกา โดยทางด้านนางกัลยาก็บอกว่าซึ่งในวันนั้นครับจะได้มีข้อสรุปผลประโยชน์ตอบแทนจากคำสั่งเลิกจ้างให้กับลูกจ้างตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ว่าตามคำสั่งนั้นได้ระบุแบบกว้างๆจนไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าจะชดเชยได้อย่างไร โดยก่อนหน้านี้กรมการค้าได้มีคำสั่งให้พนักงานหยุดงานในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งผู้บริหารก็มีความเป็นห่วงพนักงานจึงออกคำสั่งให้พนักงานที่ไม่มีความจำเป็นหยุดงานโดยมีรายชื่อแนบท้ายและก็รับเงินเดือน 75% ส่วนกลุ่มที่มีความจำเป็นกับองค์กรก็ให้ทำงานมาตามปกติโดยได้รับค่าจ้างเต็ม จนขณะนี้ถูกเลิกจ้างไป961รายจากพนักงานทั้งหมดนะครับ 1,036 คน พนักงานที่ถูกเลิกจ้างคือพนักงานที่ไม่มีความจำเป็นครับ ก็พูดง่ายๆว่าเหลือที่จำเป็นจริงๆไม่ถึง200คนครับแต่ว่าจ้างอุ้มเอาไว้มายาวนานมากครับ961รายจากพนักงานทั้งหมด 1,036 คนกว่าๆด้วย แต่ว่าส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นคณะกรรมการลูกจ้างจะต้องทำหนังสือแนบต่อศาลถึงจะเลิกจ้างได้นะครับ ตนเองก็มีอายุมากแล้วคุณนพร คงไม่มีหน่วยงานใดละรับอายุ50ปีเข้าทำงานอีก ท่านในสิ้นเดือนมิถุนายนตนกับเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้รับเงินเดือนเนื่องจากว่ามีคำสั่งบางคำสั่งก็ให้ไปรับเงินจากประกันสังคม หากจะได้รับก็อาจจะมีความล่าช้าพร้อมกันนั้นก็ยังส่งผลกระทบไปถึงครอบครัวพนักงานทุกราย เรื่องของการขาดรายได้ ขอโทษนะคุณนพร เดียนเนี่ย ทำงานในองค์กรนี้มากว่า20ปีรู้สึกใจหาย และยังทำใจไม่ได้ ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราจริงๆนึกว่าเราฝันไป สำหรับผลกระทบที่พนักงานหลายคนได้รับอีกหลายอย่างก็คือการกู้หนี้ยืมสินคุณนพรก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเราความสามารถในการก่อร่างสร้างหนี้ของพวกเรานี่สูงขนาดไหนแต่ละคนก็ เรียกว่าหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด กู้ยืมจากชพคบ้างกู้ยืมจากกรุงไทยบ้างกู้ยืมจากออมสินบ้างกู้ยืมจากสหกรณ์บ้างกู้ยืมจาก <coughs> ทางด้านอาคารสงเคราะห์บ้าง และก็มีการจับกลุ่มค้ำประกันซึ่งกันและกันจนตอนนี้หลายคนนี้ขยาดไม่กล้าเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะว่ากลัวจะได้ค้ำประกัน ไม่กล้าเป็น <laughs> บางคนนี่ ขยาดถึงขนาดว่าลาออกจากราชการก็มีแล้วนะครับ <laughs> กลัวได้ค้ำประกันนะครับบางคนก็กู้ธนาคารออมสินมา พัฒนาชีวิตครูซึ่งก็มีการค้ำกันในลักษณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงไหนล่ะทีนี้ครับไปชำระหนี้เนี่ยตอนที่ก่อหนี้ก็ไม่ได้คิดนะครับ <coughs> แล้วบางคนเวลาเขาก่อหนี้นะครับ เวลาก่อหนี้จะต้องให้ได้รับความยินยอมจากผู้บังคับบัญชาครับ ผมเองก็เคยเจอนะฮะ ปรากฏว่าท่านผอ.ดูหนี้แล้วโอ้โหพี่ <coughs> ลำพังหนี้เก่าของพี่เองก็ยังจ่ายไม่ครบเลยแล้วพี่จะไปกู้เพิ่มเติมอีกแล้วจะเงินที่ไหนไปจ่ายเขานะครับ โอ้โหครับโกรธให้ผอ.นี่หัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยครับยุ่งอะไรด้วยเรื่องส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าในฐานะผู้บังคับบัญชาครับเขาก็ต้องดูแล เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็หนี้เก่าก็ยังใช้ไม่หมดนะครับแล้วจะไปกู้หนี้เพิ่มอีก นะฮะ นี่คือความสามารถในการก่อร่างสร้างหนี้ของทางด้านคนไทยเรานะครับ ถ้าเผื่อคนเชื้อสายจีนหรือว่าคนเชื้อสายเวียดนามเขาก็มีความสามารถในการก่อร่างสร้างตัวแต่ว่าคนไทยเราก็ มีความสามารถในการก่อร่างสร้างหนี้เปลี่ยนจากเจ้าของกิจการกลายเป็นลูกจ้างครับผมนะฮะคนที่เชื้อสายเวียดนามเชื้อสายจีนนะครับก็เปลี่ยนฐานะจากลูกจ้างกลายเป็นเจ้าของกิจการเพราะว่าความสามารถต่างกันคนหนึ่งเก่งเรื่องราวของการก่อร่างสร้างหนี้อีกคนหนึ่งเก่งในเรื่องราวของการก่อร่างสร้างตัวครับก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นครับนี่ตอนนี้เจอปัญหาแล้วครับ นะฮะ ทำไงล่ะครับแบบนี้ครับ ทำไงล่ะนี่คือปัญหานะครับของบ้านเรานะครับ อ่ะ ก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับผม <coughs> แล้วก็มีคนเตือนอยู่เหมือนกันนะแม้แต่ข้าราชการบำนาญเองก็ระวังนะครับสักวันหนึ่งก็ไม่แน่นะครับจู่ๆอาจจะมีการยกเลิกให้บำนาญเหมือนกันครับนี่มีคำขู่มาแล้วนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับตอนนี้เลิกจ้างงานแต่ก็คนบอกว่าโอ้ยคงเป็นไปไม่ได้คงเป็นไปได้ยาก ที่จะมาเลิกจ้างข้าราชการบำนาญนะครับเพราะว่าเราทุ่มเท ในการทำงานมาชั่วชีวิตนะครับไม่ใช่ทำเพียงแค่5ปี10ปีทำมาชั่วชีวิตจนเกษียณนะครับผมจะมายกเลิกก็โอ้โห นะฮะแต่ต้องยอมรับนะว่างบประมาณของแผ่นดินของไทยเรานะครับ 75% นะครับมาจ่ายเงินเดือนค่าจ้างครับ นี่เป็นปัญหาอย่างมากครับ นะฮะเงินที่จะนำไปพัฒนานี้มีน้อยในขณะที่ในประเทศอย่างของสิงคโปร์อย่างเช่นมาเลเซียหรือประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเขาจะ มีเงินค่าจ้างเงินเดือนค่าจ้างเพียงแค่ไม่เกิน 60% ครับ อยู่ที่ 50% กว่าๆแต่ของเรานี่คือปาเข้าไป 75% ครับเป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดินมากครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับก็อย่าลืมครับไปที่ทางด้านอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธซึ่งเขาเองก็มีความพร้อมมากทีเดียวมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนแล้วก็มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง Upskill นะครับเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยากว่าถึงนะครับ 30% ครับ ถ้าเผื่อท่านมีรถก็ไปได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถใหญ่รถเล็กครับซ่อมได้หมดครับขอให้เป็นรถเราซ่อมได้หมดครับ และก็ราคาย่อมเยาด้วยนอกจากนั้นก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยให้แก่รถของคุณนะครับ นะฮะด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยทีเดียวครับแล้วก็รวมไปถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สทั้ง LPG และก็ CNG นะครับอย่างครบวงจรติดตั้งตรวจสภาพแล้วก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับเขาให้บริการทุกวันนะครับ7วันเต็มไม่เว้นวันหยุดราชการ ถ้าเผื่อต้องการหาอู่คู่ใจไปที่นี่อุบลเซอร์วิสมีความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับ มีข่าวฝากมาจากกรมทางหลวงนะครับสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงเขาจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับ2ชั้นนี่ครับด้วยกัน2จุดก็คืออยู่ที่สี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมครับและก็แน่นอนนะครับนะฮะ เดือนนี้แหละครับเป็นต้นไปครับเขาก็จะมีการ
ในช่วงการก่อสร้างทางลอดสี่แยกดงอู่ผึ้ง
เรียกว่าอาจจะต้องมีการปิดถนนครับเพื่อที่จะสร้าง
และสี่แยกวนารม หากท่านมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางผ่าน
อุโมงค์ครับ เขาก็มีการทำ QR code เพื่อที่จะให้เราใช้ทางเบี่ยงทางเลี่ยง
ในบริเวณโครงการก่อสร้าง ทางลอดสี่แยกดงอู่ผึ้ง
ทางเบี่ยงก็คือว่าเมื่อมาถึงสี่แยกดงอู่พึ่งท่านจะต้องเลี้ยวซ้ายครับ
และสี่แยกวนารม มีการจัดระบบการจราจรเป็นแบบวงเวียนโดยรอบทางแยก
แล้วก็ยูเทิร์นจึงจะสามารถเข้าตัวเมืองได้นี่คือทางเลี่ยง
สำหรับท่านที่ขับรถ
และเขาก็จะมีการปักป้ายให้นะครับ
มาถึงบริเวณก่อสร้าง
ส่วนทาง อันนี้คือทางเบี่ยงครับโทษทีฮะ
ทางลอดสี่แยกดงอู่ผึ้ง
ทางเบี่ยงเข้ามาแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายและไปยูเทิร์นจึงจะสามารถเข้าเมืองได้และเขาจะมีการแจ้งว่าจะต้องไปยูเทิร์นตรงไหนนะฮะ
และสี่แยกวนารม ให้สังเกตป้ายบอกทาง โดยให้ท่านผู้ใช้รถ เลี้ยววนไปทางซ้าย
ส่วนทางเลี่ยงคือ
ตามเส้นทางที่จัดทำไว้
เมื่อมาถึงแล้วครับท่านจะต้องเลี่ยงเข้าไปใช้บริการ
ตลอดการจราจร
เข้าไปใช้เส้นทางในหมู่บ้านครับ
ซึ่งในจุดกลับรถ
อย่างเช่น
มีการติดตั้งป้ายจราจร
เส้นทางบ้านท่าบ่อ
เพื่ออำนวยความสะดวกทั้ง 4 ด้าน
นะฮะหรือว่าจะเป็นถนนคลังอาวุธหรือว่าไปด้ามพระไปบ้านขามใหญ่ครับ
โดยมีลักษณะเดียวกัน
เขาก็จะมีปักป้ายเช่นเดียวกันครับ
ทั้งสี่แยกดงอู่ผึ้ง
ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ
และสี่แยกวนารม
เขาจะมีการปักป้ายเป็นระยะระยะไปไม่ต้องห่วงนะครับมีการปักป้ายผมเองขับรถสำรวจแล้วไปมาก็สะดวกครับ
สำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวง ขอให้ท่านผู้ใช้รถใช้ถนน
ซึ่งก็จะเริ่มเนี่ยฮะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
ร่วมแรงร่วมใจ
ก็ต้องมีการระมัดระวังกันในการเดินทางนะครับและก็ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ
ซึ่งหลังโครงการแล้วเสร็จ ทางลอดบริเวณสี่แยกทั้งสองแห่ง จะสามารถอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เนื่องจากว่าข้อจำกัดของการใช้รถใช้ถนนครับ
และสามารถสร้างความเจริญให้กับจังหวัดอุบลราชธา
เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าเผื่อใครที่จะไปศึกษา QR code นะครับของการใช้ทางเบี่ยงทางเลี่ยงนะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจากใจของกรมทางหลวงครับขอบคุณอีกครั้งครับ